คืองี้ครับ ผมจะมาเล่าถึงความแตกต่างของการเรียนรอดอในมหาลัยกับช่วงของมัธยมให้ฟังกันนะครับ คืองี้ การเรียนรอดอในช่วงมหาลัยเนี่ยครับ มันก็จะมีความท้าทายในแบบของมันนะครับ เอ่อ จากการที่ผมได้เรียนเนี่ยครับ เวลาช่วงเวลาที่เราเรียนรอดอเนี่ยครับ เราจะเรียนกันในช่วงประมาณท้ายปี ก็คือช่วงประมาณเดือน เก้า สิบ สิบเอ็ด ประมาณนี้ มันจะไม่พ้นนี้มาก แล้วที่จะทำให้ยากกว่าเดิมเนี่ยครับ ก็คือเราจะเรียนกันในทุกวันเสาร์ครับ มัน มันก็ไม่ได้ยากขึ้นหรอกเนาะ อืม มันก็เรียนวันหยุดอะ แต่ก็มันจะทำให้เกิดปัญหาที่ผมจะพูดให้ฟังครับ มัน มันก็ไม่เชิงเป็นปัญหาหรอก แต่ว่ามันจะเป็นความแตกต่างแล้วกันเนาะ เอ่อ ของการเรียนรอดอในช่วงมหาลัยกับช่วงของมัธยม ข้อแรกเนี่ยครับ คุณเนี่ยครับก็จะมีเพื่อนน้อยครับในการเรียนรอดอ เพื่อนน้อยหมายความว่ายังไง เพื่อนน้อยเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าการทำงานในมหาลัยหรือการเรียนในมหาลัยเนี่ยครับมันจะไปกระทบนะ แต่ว่า เอ่อ คนที่เรียนรอดอในมหาลัยอ่ะมันน้อย คุณก็น่าจะเข้าใจอ่ะเนาะ อืม เพราะฉะนั้นที่บอกว่าเพื่อนน้อยเนี่ยคือหมายถึงเพื่อนที่เรียนรอดออาจจะน้อย มันจะทำให้แบบว่าคุณเนี่ยทำอะไรยากขึ้นกว่าปกติ อย่างเช่นประสบการณ์ของผมเนี่ย ผมก็เป็นคนที่ไปเรียนรอดอคนเดียวจากทั้งของชั้นปี เพราะว่าในช่วงปีสองเนี่ยครับ ก็คงไม่มีใครไปเริ่มเรียนปีหนึ่งอะเนาะ อ่า แล้วผมเนี่ยครับ ก็ได้ไปอยู่กับพวกรุ่นน้องของมหาลัยในชั้นปีหนึ่งอะนะ อ่า เขาเริ่มเรียนรอดอปีหนึ่งกันช่วงนั้น อ่า ก็อยู่กันสี่คนครับ มัน มันก็คนน้อยอะครับ อืม ก็แล้วแต่ปีแหละครับ บางปีก็คนเยอะ บางปีคนน้อย แต่นั่นแหละครับ ให้เตรียมใจไว้เลยว่ายังไงคนเรียนก็จะน้อยครับ อืม เพื่อนในมอเราก็จะน้อย ซึ่งมัน มันไม่ได้ คือมันเป็นความแตกต่างแหละครับ แต่ว่าถ้าเรามีความสามารถในการสื่อสารเนี่ยครับ มันก็จะช่วยแก้ปัญหาในจุดนี้ได้ครับ อย่างของผมเนี่ยครับ ก็ เอ่อ พยายามที่จะคุยกับน้องๆเขาอะเนาะ ว่าแบบ เออ เป็นยังไง เออ เรากำลังจะไปทำอะไร อะไรอย่างเงี้ย พ- พยายามสื่อสารเข้าไว้ครับ มันจะช่วยให้เขาคุ้นชินกับเรา แล้วเราก็จะคุ้นชินกับเขาไปด้วย ข้อสองเนี่ยครับ ก็คือความรู้สึกของความแปลกแยกนะครับ คืองี้ ก็อย่างตามมาจากข้อที่แล้วครับ เพราะว่าในมหาลัยเนี่ยครับ ไม่มีคนเรียนนะครับ คุณก็จะแบบเดินไปพร้อมกับความรู้สึกที่ว่า โอ้ ฉันเรียนรอดอ อยู่คนเดียว คนอื่นเขาไว้ทรงผมกันแบบว่า โอ้ย ผมยาว ผมสวยสวยเก๋ ในขณะที่คุณนะครับ ก็จะไว้ ไว้หัวผมสั้น แบบทรงหนุ่มรอดอครับ เพราะว่าคุณเรียนรอดอ อืม ตอน ตอนที่ผมเรียนตอนปีหนึ่งอะ ผมไว้ยาวเฟื้อยเลย จนผมแม่งปิดหน้าก็มี แต่ว่าพอปีสองปุ๊บไว้ผมสั้นอะ ก็ให้ความรู้สึกแตกต่างดีเหมือนกันครับ อืม แล้วข้อที่สามเนี่ยครับ พอคุณเจอกับความแปลกแยกเมื่อกี้ใช่ไหมครับ คุณก็จะเจอกับความรู้สึกที่ว่า หรือ กูมาเรียนช้าไปวะ หรือเราไม่ควรที่จะทำอย่างนี้ เออเราควรที่จะไปจับใบดำใบแดงเลยหรือเปล่า แต่ว่าจากประสบการณ์ส่วนตัวของผมเลยนะครับ ผมก็เคยรู้สึกอย่างนี้เหมือนกัน ผมเคยรู้สึกว่าผมเริ่มเรียนรดตอนปีสองเนี่ยอาจจะช้าไป แต่ว่า ก็ถ้าเกิดว่าคุณไม่เรียนเนี่ยครับ คนที่จะต้องรับกรรมก็คือตัวคุณนะครับ ว่า เอ้ย คุณต้องเสีย อาจจะเสียเวลาปีนึงหรือสองปี ในช่วงของหลังที่คุณเรียนจบ ซึ่งส่วนตัวผมมองว่ามันไม่คุ้ม เอา เอาจากประสบการณ์ผมอะ ผมอะไม่ได้ มันไม่ได้ผ่านเรียนกันแบบ แบบว่าผ่านไปเรื่อยๆแบบง่ายๆนะครับ การเรียนรดเนี่ยมาช่วงมหาลัยเนี่ยครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นเหมือนกันนะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ง่าย เออ ผมก็ยังแนะนำอยู่ดีว่าคุณควรเรียนรอดอครับ ให้ ให้มันผ่านไป แล้วมันเคลียร์ มัน มันสบายกว่าจริงๆ ในช่วงของหลังเรียนจบอะ คุณจะรู้สึกขอบคุณตัวเองเลยแหละครับ ที่คุณตัดสินใจเรียนในตอนนั้นอะ อืม ก็เป็นคำแนะนำจากผมแล้วกันเนาะ แล้วข้อต่อไปก็คือความ ความยากในการตามงานแล้วกันเนาะ ที่มันจะต่างกับช่วงของมัธยม เพราะว่าช่วงของมัธยมเนี่ยครับ เอ่อ เรา เขาก็จะเข้าใจแหละครับว่านักศึกษาเนี่ย เอ้ย นักเรียนเนี่ยเขาไปเรียนรอดอกัน ช่วงเวลาเนี่ยเขาก็จะแบ่งให้เลยว่าเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่เราไปเรียนรอดอ บางก็อาจจะไม่มีงาน เขาก็คือเขาแบ่งเวลาไว้ให้อะเนาะ แต่ว่าของมหาลัยเนี่ย คือคุณก็อาศัยเวลาส่วนตัวเนี่ยไปเรียน ถ้าเกิดว่ามีการชนกับวันปกติ อย่างเช่นเคสของผมเนี่ยครับ ก็จะมีแบบว่าวันคัดตัว วันคัด ในวันคัดตัวที่มีวิด วิดพื้นซิทอัพอะไรนั่นนะครับ ของผมมันไปชนกับวันปกติ เพราะฉะนั้นผมเนี่ยก็จะต้องทำเรื่องลา ก็ไปขอเอกสารอะไรก็ว่าไปให้อาจารย์เซ็น แต่ว่าในมหาลัยเนี่ยก็จะมีความต่างกับช่วงมัธยมอะ ตรงที่ว่ามันไอเนี่ยมันเรียนเป็นหนึ่งวิชายาวๆในแต่ละช่วงอะเนาะ หนึ่งวิชาช่วง ช่วงเช้ายาวๆอะครับ กับหนึ่งวิชาช่วงบ่ายยาวๆประมาณนั้น ซึ่งวันนั้นก็ค่อนข้างเป็นโชคดีของผมครับ ที่ผมเรียนแค่วิชาเดียว ซึ่งเป็นวิชายาวในช่วงเช้า ทำให้คุยกับแค่อาจารย์คนเดียวแล้วก็จบครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วอาจารย์ก็เข้าใจแหละครับ ถ้าเกิดว่าคุณพูดแล้วสื่อสารนะครับ เขาก็เข้าใจ เพราะว่าเหตุผลมันไม่ใช่เหตุผลแย่ มันเป็นเหตุผลที่คุณไปเรียนรดอ อืม แต่ก็นั่นแหละครับ คุณก็ต้องเป็นคนดำเนินเรื่องเอง แล้วก็ข้อห้า ความต่างของการยืมชุด เรื่องของชุดรอดอ คือมัน มันต่างกัน มันจะว่าเป็นข้อดี หนึ่งในข้อดีไม่กี่ข้อของการเรียนรอดอในช่วงนี้เลยก็ได้ ตรงที่เพื่อนของคุณนะครับ เพิ่งเรียนรอดอเสร็จไปใช่ไหมครับ นั่นแหละครับ คุณก็หาชุดได้ง่าย เพราะคุณก็ยืมเพื่อนมาได้ คุณถ้าเกิดคุณเพื่อนไซส์เดียวกันเนี่ยครับก็ง่ายเลยคุณก็ยืมมาแล้วก็สบายจบง่าย แต่ว่าถ้าเกิดคุณแบบว่าเอ่อเริ่มเรียนรอดอปีสองอย่างผมเนี่ยครับก็จะลำบากนิดนึงลำบากกว่าคนที่เรียนในช่วงมหาลัยด้วยกันนิดนึงตรงที่ว่า เพื่อนอ่ะมันบริจาคชุดให้กับทางตรงอื่นไปแล้วให้กับรุ่นต่อไปไปแล้ว ซึ่งผมเนี่ยก็ เกือบที่จะช้าไปแต่ว่าก็มีคนนึงครับที่ว่าเขาไม่ได้ให้ใครยืมผมก็เลยยืมเขามาได้ก็รอดตัวไปครับ ก็นั่นแหละครับถ้าถ้าเกิดว่าจะเรียนรอดอช่วงมหาลัยก็เตรียมตัวเรื่องชุดให้ดีเคสเคสของผมก็นั่นแหละครับได้ได้ยืมชุดมาก็ ดีดีไปครับที่เอาเอางี้ละกันผมเล่าให้ฟังนิดนึง คือตอนนั้นน่ะผมอ่ะไม่ไม่รู้จะยืมชุดใครใช่ไหมครับเพราะว่าเพื่อนที่ผมคุยในช่วงเนี้ยมันผมทักไปหมดแล้วแล้วเขาไม่มีชุด ทีเนี้ยผมก็เลยค้นเบอร์ ว่าผมเนี่ยจะ เลือกใครดีผมมีใครที่รู้จักบ้างผมก็ทักทักหาทีละคนทีละคนทีละคน นั่นแหละครับก็ได้กลับไปคุยกับเพื่อนเก่าค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดว่าคุณมี skill การสื่อสารเนี่ยครับก็จะช่วยในจุดตรงนี้ได้เยอะมากเลยครับ อืม ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของความยากในการเดินทางอย่างที่บอกนะครับว่ามหาลัยเนี่ยไม่ได้เตรียมอะไรให้กับเราเลย มหามหาลัยเนี่ยเขาจะดำเนินเรื่องของการเอ่อการยกเว้นรอดอใน เรื่องของการเรียนรอดอในช่วงมหาลัยนะครับ คือคุณจะไม่ต้องไปเอ่อไปนั่งรอผ่อนผันมันเป็นการผ่อนผันแบบพิเศษอะครับอ่า แล้ว ทีเนี้ยสิ่งที่เราสิ่งที่มหาลัยเตรียมให้คุณก็จะมีแค่นั้นครับคุณก็จะเตรียมเรื่องของการเดินทางกับเรื่องของชุดซึ่งชุดเราพูดกันไปเมื่อกี้แล้วก็จะเป็นเรื่องของการเดินทางต่อ คุณเนี่ยครับก็จะต้องหาวิธีเดินทางครับซึ่งจากประสบการณ์ของผมเนี่ยครับเอ่อผมเนี่ยไม่เคยไปในส่วนของรอดอตรงนั้นมาก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยผมนะครับก็จะค้นผ่าน Google Map Google Map เสร็จผมก็จะนี่เลย ผมอะเริ่มซ้อมเดินทาง ผมจะเผื่อเวลาไว้สักประมาณวันหนึ่งหรือสองวันอะแล้วผมก็จะเริ่มซ้อมเดินทางว่าเนี่ยโอเคเส้นนี้นะเราจะไปผ่านเส้นนี้ แล้วตรงเนี้ยรถติดหรือเปล่าหรือรถไม่ติด ผม ผมจะบอกให้ว่าเรื่องของรถติดกับรถไม่ติดเนี่ยสำคัญมากๆนะครับ เพราะผมเคยประสบกับตัวมาก่อนในวันที่คัดรอดอวันคัดรอดอเนี่ยครับผมอ่ะเออผมรู้เส้นทางนะผมเลยเดินทางไปตามปกติ แล้วทีเนี้ยผมไปตั้งแต่ตีห้าเขานัดน่าจะประมาณเจ็ดโมงครึ่งละมั้ง แล้วเส้นทางนั้นมันติดมากๆทีเนี้ยเจ็ดโมงครึ่งผมยังไปไม่ถึงครึ่งทางเลยผมนั่งรถเมล์ไปมันมันไปติดตรงนั้น แล้วสิ่งที่ผมทำนะครับก็คือผมเนี่ยลงจากรถเมล์ โบกวินมอไซค์ครับ แล้วก็ ซิ่งซิ่งวินมอไซค์ไปที่ศูนย์ฝึกรดอ ผม วันนั้นผมน่าจะช้าไปประมาณเอ่อหนึ่งชั่วโมงหรือสองชั่วโมงมั้งผมจำไม่ได้จำในรายละเอียดไม่ได้แต่ รู้แค่ว่าวันนั้นอะจากที่ผมจะเสียค่าเดินทางอะประมาณแบบเอ่อหลักห้าสิบมั้ง ผมเสียไปประมาณสามร้อยอะเพื่อค่ามอไซค์อะ เพราะฉะนั้นนะครับ สำรวจเส้นทางให้ดี ไม่ไม่อย่างนั้นนะครับคุณก็จะพลาดเหมือนกันกับผมนะครับ ต่อจบจากการที่ว่าเรื่องของการเดินทางในรดปัญหาในรดเนี่ยเราจบไปแล้วอ่าต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการฝึกงาน ฝึกงานเนี่ยครับ เอ่อในในส่วนของมอต้นเนี่ยมันไม่มีเรื่องของฝึกงานนะเนาะอืม เอ้ยมไม่ใช่มต้นขออภัยมปลายเออมันไม่มีเรื่องของฝึกงานแต่ว่ามหาลัยเนี่ยมันจะมีเรื่องของการฝึกงานซึ่งแต่ละที่เนี่ยก็ไม่เหมือนกันอีก คืองี้ช่วงเวลาของการเรียนรดในช่วงของมหาลัยเนี่ยครับจะเป็นช่วงประมาณเดือนเก้าถึงสิบเอ็ดไม่รู้พูดซ้ำหรือเปล่านะแต่ว่าผมพูดไปอีกรอบแล้วกันอ่า ทีนี้ ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ย ไปชนกับการฝึกงาน มันของอย่างเงี้ยมันเจรจากันได้ครับ อย่างเช่นว่า คุณเนี่ยอาจจะใช้สิทธิ์การลาลาหยุดลากิจนะเนาะเพื่อไปเรียนรอดอหรือว่าถ้าคุณโชคดีแบบผมก็จะได้บริษัทที่เขาไม่ได้สตริกเรื่องของเวลามากนักและสนใจแต่แค่ผลลัพธ์ แล้วก็นั่นแหละครับก็จะทำให้คุณเนี่ยค่อนข้างที่จะเอ่อสะดวกในเรื่องนี้ในระดับหนึ่งในเรื่องของการทำงานนะเนาะแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็จะต้องลากิจอยู่ดีนะครับซึ่ง ในช่วงของการฝึกงานในช่วงของปีสี่ของผมเนี่ยครับมันเป็นเข้าค่ายเขาชนไก่ของปีสามเนาะ อ่า เอ่อมันทำให้ ตัวมันมันเป็นโชคดีของผมด้วยที่เขาชนไก่เนี่ยมันไปสี่วันแล้วผมอะลากิจได้แค่สามวัน แล้วเขาชนไก่อะมันไปชนกับเสาร์อาทิตย์พอดีมันเลยทำให้ผมเนี่ยใช้เวลาสิทธิ์การลาได้แค่สอง ใช้สิทธิ์การลาแค่สองวัน เออผมก็เลยรอดตัวไป ไม่ไม่งั้นนะผมอะเครียดเลยว่า อืมผมจะเออจะรอดจากการฝึกงานหรือเปล่าเพราะว่าลากิจเยอะเกินอะไรอย่างนี้แต่ว่า เออมันมันสามารถที่จะเจรจากันได้ครับในในส่วนตรงนี้อาจจะเจร ผมแค่อาจจะต้องไปเจรจากับมหาลัยเพิ่มเรื่องของการเรียนรอดอนะแต่ว่า นั่นแหละครับผมรอดจากตรงนั้นมาได้ด้วยอย่างนั้นแหละ อืม ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของข้อดีแล้วกันเนาะ เอ่อเรื่องเรื่องที่แปดเรื่องของข้อดีของการเรียนรอดอในช่วงมหาลัย ที่ต่างจากช่วงของมอต้นเลย คือเรื่องที่ชัดเจนที่สุดก็จะเป็นเรื่องชุดที่เราได้คุยกันแล้วอะเนาะว่ามันมันหาหายืมได้ง่าย แต่ว่าข้อดีที่ที่เราได้จริงๆเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของ soft skill ที่ได้ครับ อย่างเช่นว่าเรื่องของการสื่อการกล้าพูดมากขึ้น เพราะว่าเราเริ่มช้าเนาะเราก็เลยต้องใช้การสื่อสารกับน้องๆมากขึ้น หรือว่าจะเป็นเรื่องของการที่เรารู้สึกเราเราจะรู้เลยอะครับว่าการเริ่มต้นเนี่ยมันไม่มีอะไรที่ช้าหรอกครับ เพราะว่าเอ่อถ้าคุณไม่เริ่มเนี่ยครับมันจะไม่มีอะไรเปลี่ยน โอเคครับ เอ่ออีกนิดนึง อันนี้แถม ขอขอเสริมจากข้อที่เจ็ดนิดนึง ตรงที่ว่าการเรียนรอดอเนี่ยครับเขาจะเรียนเป็นช่วงเดือนเก้าถึงเดือนสิบเอ็ดในแต่ละปีนะครับ ไม่ใช่ว่าเราเรียนเดือนเดือนเก้าเดือนสิบ สิบเอ็ดเสร็จปุ๊บ แล้วเราไปต่อกันที่เอ่อเทอมเทอมหนึ่งของปีต่อไปไม่มันไม่ใช่ระบบอย่างนั้นนะครับรอดอเพราะเหมือนว่าช่วงนั้นเนี่ยครับเขาจะเป็นช่วงของการเอ่อดำเนินการเรื่องของเขาชนไก่อะเนาะอืมเขาก็เลยแบ่งเป็นช่วงๆประมาณนี้ อืมโอเคนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณยังกลัวที่จะเริ่ม หรือคุณไม่กล้าจะเริ่มสักที เพราะคุณรู้สึกว่ามันจะช้าเกินไปนะครับ เอ่อผมแนะนำว่าเริ่มได้เลยครับ มันมันมันไม่มีอะไรที่ช้าเกินไปจริงๆครับ ถ้าเกิดคุณชอบคอนเทนต์อย่างนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณมีคำถาม หรือว่าคุณมีประสบการณ์โดยตรง แล้วคุณอยากจะมาแชร์กันเนี่ย ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ข้างล่างด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ